สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วกับช่องสรุป5จบใน600วิ ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับผลไม้ที่ดูดีต่อสุขภาพ จริงๆ แล้วอาจทำร้ายร่างกายเราได้หรือไม่ ไม่ใช่ผลไม้ทุกชนิดที่จะดีต่อสุขภาพเสมอไป บางชนิดอาจมีปริมาณน้ำตาลสูงจนน่าตกใจ ซึ่งถ้าใครฟังแล้วชอบถูกใจ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำช่องต่อไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา 600 วิไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
มาเริ่มต้นกันที่อันดับที่ 5 นะครับ นั่นก็คือกล้วย ผลไม้ที่หลายคนมองว่าเป็นแหล่งพลังงานชั้นดีสำหรับนักกีฬาและคนรักสุขภาพ แต่รู้ไหมครับว่ากล้วยที่สุกมากๆ กลับมีปริมาณน้ำตาลสูง และเป็นผลไม้ที่มีค่าดัชนีน้ำตาลสูง High Glycemic Index เพื่อนๆ เคยสงสัยไหมครับว่า กล้วยที่สุกกับกล้วยที่ยังไม่สุกดี มีผลต่อร่างกายต่างกันอย่างไร และทำไมมันถึงจัดอยู่ในกลุ่มที่ต้องระวัง คำตอบอยู่ที่ความสุกของกล้วยครับ กล้วยที่ยังไม่สุกดีจะมีปริมาณแป้งและเส้นใยอาหารสูง แต่เมื่อกล้วยสุกงอม แป้งเหล่านั้นจะถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตาลฟรุกโตสและกลูโคสอย่างรวดเร็วทำให้ค่าดัชนีน้ำตาลพุ่งสูงขึ้น ซึ่งหมายความว่าเมื่อเรากินกล้วยที่สุกงอม ร่างกายจะดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดอย่างรวดเร็วทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นทันที และหากเราไม่ได้นำพลังงานเหล่านั้นไปใช้ออกกำลังกาย น้ำตาลส่วนเกินก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นไขมันสะสมในร่างกายแทน ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุของภาวะน้ำหนักเกิน และโรคเบาหวาน นอกจากนี้การกินกล้วยมากเกินไปก็อาจทำให้เกิดอาการท้องอืดได้ เพราะกล้วยที่สุกมากจะมีแก๊สที่เกิดจากการย่อยสลายของน้ำตาล ยิ่งไปกว่านั้น แม้กล้วยจะมีโพแทสเซียมสูง แต่ก็มีปริมาณโซเดียมต่ำ ซึ่งอาจทำให้เกิดภาวะไม่สมดุลของแร่ธาตุในร่างกายได้ หากกินในปริมาณที่มากเกินไป การกินกล้วยจึงควรเลือกกินในปริมาณที่พอเหมาะ และควรเลือกกล้วยที่ยังไม่สุกจนเกินไป เพื่อให้ได้รับประโยชน์จากเส้นใยอาหาร และควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีขึ้นครับ
เดินทางกันต่อมาที่อันดับ 4 ครับ นั่นคือองุ่น ผลไม้ลูกเล็กๆ ที่กินง่าย อร่อย และหลายคนชอบซื้อมาเป็นของกินเล่น แต่ทราบไหมครับว่าการกินองุ่นเป็นประจำ ในปริมาณที่มากเกินไป อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ไม่แพ้ขนมหวานเลยทีเดียว เพื่อนๆ คิดว่าด้วยขนาดที่เล็กและรสชาติที่หวานขององุ่น จะทำให้เราเผลอกินมากเกินไป จนส่งผลเสียต่อสุขภาพได้อย่างไร คำตอบอยู่ที่ปริมาณน้ำตาลที่เข้มข้นในองุ่นครับ องุ่นเป็นหนึ่งในผลไม้ที่มีปริมาณน้ำตาลสูงมาก โดยเฉพาะน้ำตาลฟรุกโตส ซึ่งเป็นน้ำตาลที่ร่างกายจะเปลี่ยนไปเป็นไขมันสะสมในตับได้ง่าย การกินองุ่นหนึ่งถ้วยอาจมีปริมาณน้ำตาลเทียบเท่ากับน้ำอัดลมหนึ่งกระป๋องเลยทีเดียว และด้วยขนาดที่เล็กทำให้เรากินได้เรื่อยๆ โดยไม่รู้สึกอิ่มทำให้เผลอกินในปริมาณที่มากเกินกว่าที่ร่างกายต้องการในแต่ละวัน ส่งผลให้ได้รับน้ำตาลในปริมาณที่สูงเกินไป และทำให้เกิดภาวะน้ำหนักเกินได้ง่าย นอกจากนี้การกินองุ่นมากเกินไป ยังอาจทำให้เกิดภาวะน้ำตาลในเลือดสูง และยังอาจทำให้เกิดอาการท้องเสียได้อีกด้วย เนื่องจากองุ่นมีสารที่เรียกว่าซอร์บิทอลซึ่งเป็นสารที่ร่างกายดูดซึมได้ไม่ดีนัก และจะถูกขับออกในรูปของเหลวทำให้เกิดอาการท้องเสียได้ การกินองุ่นจึงควรทำอย่างพอประมาณ และควรเลือกกินในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อให้ได้รับประโยชน์จากสารต้านอนุมูลอิสระในองุ่น โดยไม่ได้รับผลเสียจากน้ำตาลที่มากเกินไปครับ มาถึงอันดับ 3 กันแล้วนะครับ นั่นก็คือมะม่วง ผลไม้ฤดูร้อนยอดนิยม ที่มีรสชาติหอมหวานและอร่อยถูกใจหลายๆ คน แต่ความหวานของมะม่วงนี่แหละครับ ที่ทำให้มันเป็นหนึ่งในผลไม้ที่ต้องระวัง โดยเฉพาะมะม่วงที่สุกงอมเต็มที่ เพื่อนๆคิดว่าปริมาณน้ำตาลในมะม่วงสุกหนึ่งลูกมีมากขนาดไหน เมื่อเทียบกับขนมหวานที่หลายคนเลี่ยง ปริมาณน้ำตาลในมะม่วงสุกหนึ่งลูกมีมากจนน่าตกใจครับ มะม่วงหนึ่งลูกอาจมีปริมาณน้ำตาลสูงถึง 45-50 กรัม ซึ่งเทียบเท่ากับน้ำตาลในไอศครีม 2-3 สกู๊ปเลยทีเดียว และส่วนใหญ่เป็นน้ำตาลฟรุกโตส ซึ่งเป็นน้ำตาลที่ร่างกายจะดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว และเปลี่ยนไปเป็นไขมันสะสมในตับได้ง่ายทำให้การกินมะม่วงมากเกินไป อาจทำให้เกิดภาวะไขมันพอกตับได้ในระยะยาว นอกจากนี้มะม่วงยังมีค่าดัชนีน้ำตาลที่ค่อนข้างสูงทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และอาจทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลินในผู้ที่กินเป็นประจำ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ที่น่าสนใจคือ นอกจากปริมาณน้ำตาลที่สูงแล้ว มะม่วงยังมีสารที่เรียกว่ายูรูชิออลซึ่งเป็นสารที่พบได้ในเปลือกและเนื้อของมะม่วงบางสายพันธุ์ และอาจทำให้เกิดอาการแพ้ ผื่นคัน หรือผิวหนังอักเสบได้ในบางคน การกินมะม่วงจึงควรทำอย่างพอประมาณ และควรเลือกมะม่วงที่ไม่สุกจนเกินไป เพื่อให้ได้รับประโยชน์จากวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ โดยไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำตาลที่มากเกินไปครับ
เข้าสู่ช่วงท้ายแล้วนะครับ กับอันดับ 2 นั่นก็คือ ทุเรียน ราชาแห่งผลไม้ที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ และราคาแพง แต่ในแง่ของสุขภาพแล้ว ทุเรียนกลับเป็นหนึ่งในผลไม้ที่ต้องระวังอย่างยิ่ง เนื่องจากมีปริมาณไขมัน และแคลอรี่สูงกว่าผลไม้ชนิดอื่นหลายเท่าตัว เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่า การกินทุเรียนเพียงแค่หนึ่งพูมีพลังงานเท่ากับการกินอาหารมื้อใหญ่หนึ่งมื้อจริงหรือเปล่า คำตอบคือ จริงครับ การกินทุเรียนเพียงแค่หนึ่งพูเล็กๆ อาจมีพลังงานสูงถึง 400-500 แคลอรี่ ซึ่งเทียบเท่ากับการกินข้าวผัดหนึ่งจานเลยทีเดียว และพลังงานส่วนใหญ่มาจากไขมันและน้ำตาลที่เข้มข้นทำให้ร่างกายได้รับพลังงานในปริมาณที่สูงมาก และอาจทำให้เกิดภาวะน้ำหนักเกินได้ง่าย นอกจากนี้ทุเรียนยังมีฤทธิ์ร้อนทำให้เกิดอาการร้อนในหรือท้องผูกได้ในบางคน และยังอาจทำให้เกิดภาวะเลือดกำเดาไหลได้อีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้น ทุเรียนยังมีกำมะถันสูง ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อผู้ที่มีปัญหาโรคหัวใจและโรคไตได้ การกินทุเรียนมากเกินไป อาจทำให้เกิดอาการท้องอืด แน่นท้อง และอาจทำให้เกิดอาการปวดศีรษะได้อีกด้วยครับ การกินทุเรียนจึงควรทำอย่างพอประมาณ และควรระมัดระวังเป็นพิเศษในผู้ที่มีโรคประจำตัว เพื่อให้ได้ลิ้มรสความอร่อยของราชาแห่งผลไม้ โดยไม่ได้รับผลเสียต่อสุขภาพครับ แล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งผลไม้ที่แย่ต่อสุขภาพที่สุดในโลก นั่นก็คือผลไม้กระป๋องครับ แม้จะดูเหมือนเป็นผลไม้ที่ดีต่อสุขภาพ แต่กระบวนการผลิตและการแปรรูปนี่แหละครับ ที่ทำให้ผลไม้เหล่านี้กลายเป็นอาหารที่ทำร้ายร่างกายได้มากที่สุด เพื่อนๆคิดว่าการกินผลไม้กระป๋องมีส่วนช่วยในการทำร้ายตับ และเพิ่มความเสี่ยงของโรคได้อย่างไรบ้าง ผลไม้กระป๋องส่วนใหญ่จะถูกแช่ในน้ำเชื่อมที่มีปริมาณน้ำตาลสูงมาก และสารกันเสียที่ใส่ลงไปเพื่อยืดอายุการเก็บรักษาทำให้ผลไม้เหล่านี้มีปริมาณน้ำตาลที่สูงกว่าผลไม้สดหลายเท่าตัว นอกจากนี้การแปรรูปยังทำลายวิตามินและแร่ธาตุที่สำคัญไปเกือบทั้งหมดทำให้เราได้รับแต่เพียงน้ำตาลและแคลอรี่ที่ว่างเปล่า การกินผลไม้กระป๋องมากเกินไป อาจทำให้เกิดภาวะน้ำหนักเกิน โรคเบาหวาน และยังอาจทำให้เกิดภาวะไขมันพอกตับได้ เนื่องจากตับต้องทำงานหนักเพื่อเปลี่ยนน้ำตาลส่วนเกินไปเป็นไขมัน นอกจากนี้กระป๋องที่ใช้บรรจุผลไม้ยังอาจมีสารเคมีที่เรียกว่าบิสฟีนอล A หรือ BPA ซึ่งเป็นสารที่อาจทำให้เกิดความผิดปกติของฮอร์โมนในร่างกาย และอาจเพิ่มความเสี่ยงของโรคมะเร็งบางชนิดได้ การกินผลไม้กระป๋องจึงควรทำอย่างจำกัด และควรหันมาเลือกกินผลไม้สดที่อุดมไปด้วยวิตามิน และแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายแทนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 5 อันดับผลไม้ที่แย่ต่อสุขภาพที่สุด ที่เราได้นำมาสรุปให้ฟังกันในวันนี้ ผลไม้บางชนิดอาจมีน้ำตาลสูง และเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ หากไม่กินในปริมาณที่เหมาะสม ถ้าใครฟังแล้วชอบเรื่องไหนเป็นพิเศษ หรืออยากให้เราสรุปเรื่องอะไรอีก ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ